พญานาควัด ดานพระอินทร์ที่ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารค่ะ สวยมากเลย ถ้ามีบุญวาสนาก็คงจะได้ไปไหว้ ที่วัดนะคะ มี รูปปั้น พญานาค มีรูปปั้นพระอินทร์ ขี่ช้างสามเศียรนะคะ มีพญานาคเก้าเศียรนะคะ แล้วก็มีถ้ำพญานาค แต่ว่า รูปที่นำมาลงใน YouTube เนี่ยเป็นรูปที่ นำมาจาก Facebook ของทางวัด ดานพระอินทร์นะคะ ขออนุญาตเผยแผ่ เพื่อให้สาธุชนได้รับรู้ แล้วก็เผื่อสาธุชน ประชาชนจะได้ไปเคารพกราบไหว้ และก็ เผยแผ่ให้ทุกคนได้รู้ให้กับผู้ที่ ชื่นชอบ พญานาคได้ไปทำบุญกันนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ